ก็จริงๆวันนี้ตอนแรกมาร่วมต่อแถวค่ะแล้วก็คิดว่าแถวคงยาวมากแล้วก็ เราก็มาเมื่อไหร่ก็ได้เพราะเราอยู่ในกรุงเทพค่ะก็เลยอยากสละให้กับคนต่างจังหวัดเขาได้เข้าไปก่อนเพราะว่าแต่เราก็มาถึงแล้วเนาะเราก็ร่วมกันทำความดีค่ะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยของเราก็แจกพัดเนาะเดินแจกน้ำแจกพัดแจกโบค่ะให้กำลังใจถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
เห็นคนไทยมีน้ำใจให้กันในยามที่แบบอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็มินว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ดีมากเลยค่ะแล้วก็สิ่งที่ท่านหลงเหลือไว้ให้กับเราก็คงเป็นความดีแล้วก็ความรักที่ทำให้พี่น้องเราแบบรักกันเนาะโดยไม่มีเงื่อนไขแล้วก็อยากที่จะลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆให้กันและกันค่ะวันนี้ก็เห็นได้ชัดว่าคนไทยทุกคนก็ ทำด้วยใจจริงๆไม่ว่าจะเป็นอาสาน้องๆลูกเสือเนตรนารีเข็นรถเข็นกันหรือว่าพวกเราทุกคนค่ะก็มาโดยที่อยากทำความดีเพื่อพ่อเนาะ
พระองค์ท่านเป็นต้นแบบยังไงในการดำเนินชีวิตของมีนบ้างอะ
ก็สำหรับมินก็ เป็นเรื่องการทำงานค่ะเพราะจริงๆแล้ว เราก็อยู่ในวัยทำงานเนาะแล้วเราก็อยากที่จะเป็นต้นแบบท่านเป็นต้นแบบที่ดีค่ะในเรื่องของการทรงงานที่หนักแล้วก็การเสียสละ การรับผิดชอบในหน้าที่ต่างๆก็ อย่างมินเองวันที่ทราบข่าวจริงๆก็ทำงานอยู่ที่ประเทศจีนค่ะแล้ววันที่ทราบก็ <laughs> เหมือนไม่อยากทำงานอะ แต่ก็เราก็คิดว่า ถ้า ท่านยังอยู่กับเราท่านจะอยากให้เราทำอะไรอะไรเงี้ยเราก็ยังต้องทำงานต่อไป
ภาพจำของเราอะครับ
เกี่ยวกับพระองค์ท่าน
ตั้งแต่ ตอนเราเด็ก
ตั้งแต่เกิดเลยอะค่ะคือเห็นแบบภาพจำจะเป็นภาพที่เหงื่อท่านไหลมาตรงปลายจมูกแล้วก็ทรงงานหนักมากเนาะเราก็ ตอนเวลาเราดูรูปเฉยๆตอนเด็กเราไม่เข้าใจหรอกค่ะแต่เวลาเราทำงานอะแล้วเราเดินทางบ่อยๆหรือว่าเรารู้สึกว่า เราเหนื่อยล้าหรือเรารู้สึกว่าเราอยากพร่ำบ่นอะไรเงี้ยแต่เวลาที่เราได้เห็นรูปของท่านหรือว่า มีการระลึกถึงขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราแค่จุดเล็กๆจุดหนึ่งในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ
เคยมีโอกาสได้ถวายงานหรือทำงานใกล้ๆชิดท่านอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ยังค่ะแต่ว่าก็จะมีโอกาสได้ร่วมร้องเพลงสรรเสริญให้กับท่านของสถานีของเราช่อง7แล้วก็จะมี หลายอย่างค่ะที่เราได้ร่วมทำในโครงการของท่านอย่างล่าสุดก็ ก่อนที่จะมีการสวรรคตเราก็มีโปรเจกต์ที่ทำเพื่อพ่อกับแม่ของเราอยู่แล้วค่ะเป็นของช่อง7ซึ่ง ตอนนี้ก็ยังต้องถ่ายทำต่อไปค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เป็นหนึ่งในส่วนร่วมของโครงการนี้มิน
ดีใจอ่ะคือตอนแรกก็ดีใจอยู่แล้วต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากแล้วก็ ยิ่งพอรู้ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เรายิ่งรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่จะได้ทำเป็นครั้งสุดท้าย
ตอนนี้พระองค์ท่านไม่อยู่แล้วในภาพในใจของมีนอยากเห็นคนไทยเป็นยังไง
หลังจากนี้ค่ะ
หลังจาก
หลังจากนี้อะค่ะมินว่าคนไทยจะได้ตระหนักถึงความรักเนาะที่เราแบ่งปันให้กันด้วยหัวใจแล้วก็ความรับผิดชอบที่เราจะต้องนำในหน้าที่ของแต่ละคนค่ะใครมีอาชีพอะไรก็ทำให้เต็มที่แล้วก็เรื่องจรรยาบรรณของอาชีพต่างๆมินคิดว่ามันจะกระจ่างแล้วก็ชัดมากขึ้น